จัดบ้านผิดหลักเงินทองรั่วไหลไร้โชค วางหัวเตียงติดห้องน้ำ เป็นหลักการจัดบ้านที่แย่ และไม่ควรทำอย่างยิ่ง โดยเฉพาะด้านที่เป็นจุดวางชักโครก ที่ตรงกับหัวเตียง จะส่งผล ให้ผู้ที่อยู่อาศัยมีอารมณ์แปรปรวน ไม่มั่นคง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย และอาจส่งผล ให้มีโรคประจำตัวรบกวน อย่างเช่นโรคภูมิแพ้ รวมทั้งจะทำให้โชคลาภไม่สามารถเข้ามาในบ้านได้ หิ้งบูชาพระเหนือประตู ไม่ควรวางหิ้งบูชาใดๆ ไว้ด้านบนของประตู การวางหิ้งพระนั้น ควรเป็นมุมที่เงียบสงบ และไม่ค่อยมีคนเดินผ่าน หากตั้งหิ้งไว้เหนือประตู ซึ่งเป็นจุดที่มีคนเดินเข้าออกตลอดเวลา จะทำให้เกิดผลเสียกับพลังงานพิเศษ ทำให้บ้านของเรา ไม่ได้รับพลังงานดีๆ อย่างที่ควรจะได้รับ ประตูหน้าบ้านชนกับประตูห้องน้ำ หากประตูหน้าบ้านตรงกับประตูห้องน้ำ ตามความเชื่อโบราณว่า จะทำให้เงินทองรั่วไหล ไม่สามารถเก็บเงินได้อยู่ มีรายจ่ายเข้ามาอย่างไม่จบสิ้น หาได้เท่าไหร่ ก็จะต้องเสียไปเท่านั้น เสาไฟฟ้าหน้าบ้าน การที่มีเสาไฟฟ้าตั้งอยู่หน้าบ้านพอดี เป็นลักษณะที่ไม่ดี เพราะจะส่งผล ให้คนในบ้านมีอารมณ์ สภาพจิตใจ ที่ไม่ปกติ โมโหหงุดหงิดง่าย สามารถแก้ไขได้ด้วยการ หาต้นไม้มาปลูก เพื่อบังเสาไฟเอาไว้ ลักษณะเตียงนอนใต้คานบ้าน ตำแหน่งในการวางเตียง หากวางไว้ตรงกับคานบ้านพอดี คนโบราณเชื่อกันว่าเป็นสิ่งไม่ดี เพราะจะทำให้ พลังงานกดทับจากด้านบน ทำให้สุขภาพไม่ดี ไม่แข็งแรงป่วยง่าย นอกจากนี้ยังจะทำให้คู่รักมีปากเสียงกันตลอดเวลา การ จึงไม่ควรวางใต้คานบ้านอย่างเด็ดขาด ลักษณะมีกระจกร้าวภายในบ้าน กระจกที่มีรอยแตกรอยร้าว เป็นสิ่งของที่มีพลังงานไม่ดีอยู่ในตัวเอง รวมทั้งข้าวของที่แตกหักชำรุด เราไม่ควรเก็บไว้ภายในบ้าน ควรนำออกนอกบ้าน เพราะจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ของคนในบ้าน ทำให้แตกแยก ไม่ปรองดอง ไม่สามัคคีกัน หรืออาจทำให้ต้องทะเลาะและมีปากเสียงกันตลอดเวลา โชคลาภก็จะไม่เข้าบ้าน บ้านแบบไหนอยู่แล้วจน บ้านที่เราทุกคนอยู่นั้น ล้วนเป็นบ้านที่มีพลังส่งเสริมอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในทางที่ดี หรือในทางที่ไม่ดีก็ตาม ซึ่งสามารถส่งผลต่อผู้อยู่อาศัยได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ดังนั้นบ้านที่มีลักษณะนี้ควรหลีกเลี่ยงเป็นอย่างยิ่ง เพราะจะทำให้ผู้อยู่อาศัย อับโชค ยากจน ฐานะทางการเงินย่ำแย่ บ้านที่ตั้งอยู่บนที่ดิน รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน บ้านที่ตั้งอยู่บนที่ดิน ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั้น ตามหลักแล้วถือว่าไม่ดีนัก จะส่งผลให้ผู้อยู่อาศัย เจอแต่เรื่องเดือดร้อน เสียเงินเสียทองอยู่เรื่อยไป เนื่องจากรูปที่ดินที่เป็นรูปขนมเปียกปูนนั้น ไม่ว่าจะสร้างบ้านให้อยู่ในตำแหน่งใด ก็จะทำให้เหลือพื้นที่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมเสมอ และพื้นที่นั้นไม่สามารถนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้เท่าที่ควร ซึ่งถือว่าไม่ดีตามหลัก ทางด้านที่ตั้งของบ้านที่ทำให้อยู่แล้วจนไม่ร่ำรวย บ้านที่ตั้งอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้น ล้วนส่งผลต่อพลังงานด้านการเงินด้วยกันทั้งสิ้นสำหรับบริเวณที่ตั้งของบ้าน ที่ทำให้ผู้อยู่อาศัยยากจน ฐานะไม่ดีนั้นมีดังนี้ บ้านที่อยู่ใต้สะพาน หรืออาจจะเป็นถนนยกระดับที่มีลักษณะคล้ายสะพานทำให้บดบังบ้าน ไม่สามารถมองเห็นหน้าบ้านได้ ถือว่าเป็นหลักที่ไม่ดี จะทำให้ไม่มีโชคลาภเข้ามา อาจจะสามารถแก้ไขได้โดย การยกบ้านให้สูงขึ้น หรือโดดเด่นขึ้นมา บ้านที่อยู่สูงกว่า หรือต่ำกว่าถนนมากจนเกินไป สำหรับบ้านที่อยู่สูงกว่าถนนมากจนเกินไป จะทำให้โชคลาภไม่สามารถเข้าบ้านได้ แต่ถ้าหากบ้านอยู่ต่ำกว่าถนนมากกว่าครึ่งฟุต จะทำให้เกิดภาวะลาภล้นกล่าวคือ โชคลาภจะไหลไปมาอยู่ภายนอกบ้าน แต่ก็ไม่สามารถเข้าบ้านได้สะดวก สามารถแก้ไขได้ด้วยการทำลานหน้าบ้าน เพื่อกักเก็บพลังแห่งโชคลาภให้มากยิ่งขึ้น แต่ทั้งนี้บ้านต้องไม่ต่ำจากถนนมากนัก มาถึงบ้านที่มีสิ่งแวดล้อมสกปรกรกรุงรัง หรือมีที่ว่างเปล่าแวดล้อมอยู่ สภาพแวดล้อมบริเวณบ้าน ในลักษณะนี้จะทำให้ไม่มีพลังของโชคลาภเข้ามาเลย หากเข้ามาก็อาจจะถูกบ้านที่มีหลักที่ดีกว่าโดดโชคลาภไปจนหมด จากนี้แล้ว บ้านที่อยู่บริเวณที่มีน้ำเสีย ขยะ สิ่งปฏิกูล จะส่งผลทำให้ผู้อยู่อาศัยต้องทำงานหนัก แต่ก็ไม่สามารถเก็บเงินได้ เพราะเนื่องจากบ้านที่มีลักษณะอย่างนี้ นอกจากจะไม่มีพลังแห่งโชคลาภที่จะไหลเข้ามามากแล้ว พลังโชคลาภยังไหลออกมากกว่าอีกด้วย บริเวณหน้าบ้านที่ส่งผลให้อยู่แล้วจน มาถึงลักษณะของหน้าบ้านกัน ถือเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างหนึ่ง เนื่องจากเป็นทางผ่าน หรือทางเข้าของโชคลาภเงินทองเลยทีเดียว ดังนั้นจึงควรดูแลใส่ใจเป็นพิเศษให้มาก หากปล่อยให้ประตูบ้านชำรุด หรือประตูบริเวณทางเข้าสกปรก จะทำให้อับโชค โชคลาภไม่เข้าบ้าน นอกจากนี้ หากพื้นที่บริเวณทางประตูเข้าบ้าน มีลักษณะคับแคบ จะทำให้โชคลาภเข้าบ้านได้ไม่สะดวก เนื่องจากพลังแห่งโชคลาภนั้น ต้องอาศัยความโล่งโปร่งสบาย และบ่อพักสำหรับกักเก็บพลังงาน จึงจะทำให้พลังแห่งโชคลาภเข้าบ้านได้มากยิ่งขึ้น และอีกหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือหากลองเปิดประตูบ้านแล้ว มองเข้าไปเจอกับบันได หน้าต่างหลังบ้าน หรือประตูหลังบ้าน ถือว่าไม่ดีนัก เชื่อว่าจะทำให้โชคลาภที่เข้าบ้าน ไหลออกอย่างรวดเร็ว และจะส่งผลให้ผู้ที่อยู่อาศัย เก็บเงินไม่อยู่ มีรายจ่ายมากกว่ารายได้ หาเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายออกไปจนหมด ไม่มีเงินเหลือเก็บ แต่ก็สามารถแก้ไขได้ โดยการหาฉากมากั้น หรือบังไว้ ก็สามารถช่วยได้เช่นกัน มาถึงลักษณะของประตูหน้าต่างภายในบ้านที่ทำให้อยู่แล้วจน ประตูหรือหน้าต่างของบ้านนั้น ถือว่าเป็นทางเข้าออกของทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ชั่วร้าย หากบ้านใดที่มีประตูหรือหน้าต่างมากจนเกินไป อาจจะทำให้บ้านโปร่งอากาศถ่ายเทได้ดี แต่ตามหลักแล้วถือว่าไม่ดีเท่าที่ควร เพราะการที่มีประตูหรือหน้าต่างมากจนเกินไปนั้นทำให้บ้านไม่สามารถกักเก็บโชคลาภไว้ได้ โชคลาภที่เข้ามาจะไหลออกไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ไม่สามารถเก็บเงินได้นาน ต้องมีเหตุให้ใช้จ่ายอยู่เรื่อยไป ทั้งนี้สามารถแก้ไขได้ด้วยการไม่เปิดประตูหรือหน้าต่างหลายบานพร้อมๆกัน หรือการนำผ้าม่านมาตกแต่งไว้ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถช่วยได้เช่นกัน มาถึงรั้วหรือกำแพงบ้านที่ส่งผลให้อยู่แล้วจน นอกจากตัวบ้านหรือบ้านสำคัญแล้ว ในเรื่องของกำแพงหรือรั้วบ้าน ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรละเลย ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง หากรั้วหรือกำแพงบ้านมีลักษณะดังต่อไปนี้ ที่จะทำให้ผู้อยู่อาศัยไม่ร่ำรวย อับโชคได้ บ้านที่ไม่มีรั้วบ้าน มีรั้วเตี้ยหรือสูงมากจนเกินไป หรือสูงไม่เท่ากัน จะทำให้บ้านหลังนั้นไม่สามารถกักเก็บพลังของโชคลาภได้ ทำให้ผู้อยู่อาศัยมีฐานะตกต่ำลง กำแพงบ้านที่มีลักษณะกรุขระ แหลมคมนั้น จะทำให้เป็นอุปสรรคต่อพลังงานของโชคลาภ ส่งผลให้พลังงานโชคลาภเกิดความเสียหายได้ ผู้อยู่อาศัยมักจะพบเจอกับอุปสรรคต่างๆมากมาย โดยเฉพาะในเรื่องของการทำมาหากินหรือหน้าที่การงาน ทำให้รายได้น้อยกว่ารายจ่ายเสมอ นอกจากนี้แล้วสีของรั้ว หรือสีของกำแพงที่หลุดร่อนเสียหาย แม้กระทั่งการไม่ทาสีรั้ว หรือการทาสีด้วยสีดำ สีน้ำเงินหรือสีฟ้า ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคล จะส่งผลให้หน้าที่การงานตกต่ำ การค้าขายไม่เจริญรุ่งเรือง ไม่มีโชคลาภ เงินทองรั่วไหลอยู่เสมอ หรือกำแพงที่เกิดความเสียหายนั้น จะทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยมีฐานะทางการเงินที่ไม่ดี หน้าที่การงานไม่เจริญก้าวหน้า หรืออาจจะเกิดถึงขั้นการสูญเสียเกิดขึ้นได้ ศาลพระภูมิเจ้าที่ภายในบ้านที่ทำให้ฐานะยากจน การตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่ต้องทำให้ถูกต้องตามหลักโหราศาสตร์ จึงทำให้ส่งผลดีต่อผู้อยู่อาศัย จึงควรระวังในการตั้งศาลพระภูมิในลักษณะดังต่อไปนี้ ศาลพระภูมิที่อยู่ใกล้กับประตูรั้วบ้านจนเกินไป เนื่องจากศาลพระภูมิมีลักษณะเป็นธาตุไฟ หากตั้งไว้ในบริเวณนี้ จะทำให้ทำลายพลังงานที่ดีที่จะเข้าบ้านไปด้วย ดังนั้นส่งผลให้ผู้อยู่อาศัยทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ มักพบเจอกับอุปสรรคมาขัดขวาง พบเจอแต่เรื่องเดือดร้อน ฐานะทางการเงินไม่ดีเท่าที่ควร นอกจากนี้การทาสีศาลพระภูมิ ด้วยสีฟ้า สีน้ำเงิน หรือสีดำนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากจะทำให้การเงินติดขัด ทำมาหากินไม่ขึ้นอีกด้วย